สวัสดีครับผมเหยิน T.O.D ครับผมวันนี้สิพามาเบิงของส่งออกแฟรนไชส์นะครับผมกัมพูชานะครับผมนี่มาเบิงเลย เตรียมท่อขึ้นรถให้เรียบร้อยห้าร้อยชุดครับผมยังวันเบิดยังวันเบิดถ่าหกล้อมาอีกครับคันหนึ่งลูกค้าที่อยู่กัมพูชาเตรียมตัวถ่าได้เลยครับผมนี่นะครับเบาะเบอะ เกตท่อล้อสตัดมีครบนะครับพร้อมที่ไหนจัดที่นั่นนะครับผมราคาเป็นกันเองครับไหนเบิ้งโชคเนี่ยของแท้วะ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเนี่ย นี่ กำลังฮิตกำลังฮิตครับผม แก๊บหลังโคงแก๊บหลังคามีครบนะครับ นี่กำลังเตรียมกำลังจัดครับผม